สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วิ่งมาจาก วันนี้ก็มีแดด ที่เมืองสวิสก็ร้อน บ้านเราก็ร้อนแล้วก็ฝนตกนะคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ ขอมอบดอกไม้ในสวน สีม่วง เหนื่อยไหม เหนื่อยนักก็มาไปรีแลกซ์กันนะคะ เหนื่อยนักก็พักผ่อน เพราะว่าอย่าสร้างความเครียดให้กับตัวเอง เดี๋ยวมันจะเครียด <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นความดันสูง หัวใจก็จะเต็มประตูเล่นนิดหน่อมาน สูงแล้วมันจะเป็นอันตรายนะคะ บ้านเราก็ยิ่งอากาศร้อน หน้าร้อนนี้เราต้องรู้จักดับกระหายคลายร้อนนะคะ บำรุงหัวใจ ใครหัวใจเดาะ ใครหัวใจแตก ใครหัวใจพังก็รู้จักพักผ่อนนะคะ รีแลกซ์ ภาพนี้สวยไหม วิคนของออกเต็มหมดแล้วค่ะ เตรียมแล้ว บินกลับแล้ว ไปพักผ่อนแล้ว เกษียณอายุแล้ว ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้กับเพื่อนๆที่น่ารักวันหยุดทุกท่านนะคะ รับไปเลยดอกไม้จาก Vivi สวยไหมจ๊ะ สวยไหม ดอกบานชื่น จะได้สดชื่น เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ อยากจะบอกให้รู้ หยุดพักก็ดีนะคะ ฝากบอก เมื่อกี้แวบเข้าไปเพิ่งตื่นขึ้นมาลงไปใน อันนี้ขอแซะขอแงะของงัดหน่อยนะคะ อย่ามางัดกับ Vivi นะ เดี๋ยวจะไปเผาพริกเผาเกลือนะ เพิ่งลงไปแม้มีคนเขียนอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน หยุดแซะหยุดแงะหยุดงัดกันหน่อยนะคะ ระวังตราบาปในดวงใจในหัวใจนะคะ ขอฝากเตือน ทำแต่สิ่งดีๆเป็นตัวอย่าง ให้กับลูกๆหลานๆไปนะคะ เราคนเราน่ะ ไม่มีใครกลัวใครหรอกแต่ขี้เกียจเสื้อลูกเสื้อลูก <laughs> ว่าพวกเราเป็นครอบครัวที่อยู่แบบม่อๆแม่ๆเนาะ บางคนก็ด่ากันไปด่ากันมาโลกโซเชียลมันเป็นดาบสองคมนะคะ คุณเล่นให้ถูกต้อง พักผ่อนนะ คุณเล่นให้ถูกต้องมันก็เป็นผลดีต่อเรา คุณเล่นไม่ให้ถูกต้องมันก็เหมือนดาบสองคมละพี่เป็นคน พี่ไม่ค่อยไปว่าใคร แล้วก็ใครก็อย่ามายุ่งกับพี่ ประกาศ ประกาศ ใครว่าพี่ ใครที่ละล้วงละลาบ <laughs> ละลาบละล้วง ครอบครัว My Family My Family Suez นะคะ ขนาดโทรไปหาลูกฉันน่ะ ก็ยังไม่มาขอโทษนะ จะมากไปแล้วนะคะ ขอบอกก่อน ถ้าขอโทษแล้วก็ เพราะว่าเราไม่มีต้นเหตุ เราไม่มีอะไรกัน พี่ไม่ชอบหรอก พี่ไปช่องไหนที่พี่ชอบ เพราะว่าพี่รักความยุติธรรม ความถูกต้อง ช่องไหน ช่องไหนไม่รู้จัก เพราะว่าพวกเราถอยออกมา พวกเราเป็น FC อิสระ เสรีภาพ Freedom FC Freedom นะคะ ไม่ได้สนใจกับอะไร ทุกคน ตอนนี้ก็ลงไปในช่องสุเทพ สามีบอกว่า เอ้า You are freedom คุณสามารถเขียนได้ อะไรเอะอะก็จะมาขู่คอมพิวเตอร์ คอม โอ้ย ทั่วโลกเขาก็รู้หมดนั่นแหละ แต่มันไม่ไปเข้าข้อ ไม่ได้ไปหยามหมิ่นใครนะคะ ฝากเตือนยูทูบเบอร์ ยูทูบแบร์ทั้งหลายแหละ ถ้านักเลงพอ ถ้าจริง ถ้าจิตใจดีพอก็ สำหรับคน อันนี้ฝากเตือนคนที่ด่ากันก็ด่ากันแบบแฟร์ๆ ก็อย่าไปฟ้องร้อง พวกเจ้าว่ามันม่วนซั่นบ่ บันไดศาลมันเหลี่ยมซั่นบ่ นะคะ เสียเงินเสียทองเสียเวลา ฉันก็เชื่อลูกฉันละสิคะ นะคะ ถ้าเหนื่อยนะก็พักผ่อน หาดอกไม้ หาทำคอนเทนต์ที่มันสบายใจ มันดีดีต่อสุขภาพนะคะ ฝากไว้นะคะ